นะ ก็แค่เนี้ย
วันนี้การเปิดปิดฝาท้ายกระบะก็จะไม่เป็นเรื่องสาหัสของคุณอีกต่อไปเมื่อคุณติดตั้ง lifttech ไว้ที่ฝาท้ายกระบะของคุณ lifttech นวัตกรรมผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายกระบะได้ยินคำว่า lifttech ก็มั่นใจเลยนะครับว่าดีชัวร์เพราะนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิต New Rock by locktech ที่ใครๆก็วางใจ กลับมาพูดถึงเรื่องฝาท้ายกระบะกันบ้างดีกว่านะครับในแต่ละครั้งในการที่เราจะเปิดปิดเนี่ยใช้แรงกันมากเลยทีเดียวเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยถึงกับกล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ lifttech ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหนักให้เป็นเบาได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า lifttech เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ผ่อนแรงคุณ ผ่อนน้ำหนักฝาท้ายเปิดปิดง่ายด้วยมือเดียว lifttech ผลิตจากเหล็กสปริงชั้นดีมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์มีการเคลือบป้องกันสนิมใช้งานได้ยาวนานกว่าแถมยังผ่านการทดสอบที่สุดโหดด้วยการทดลองเปิดปิดติดต่อกันถึง 30,000 ครั้ง lifttech ก็ยังใช้งานได้ดี lifttech ออกแบบให้รองรับรถแต่ละรุ่นได้อย่างลงตัวติดตั้งง่ายด้วยตัวของคุณเองสบายๆ lifttech นวัตกรรมผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายกระบะผ่อนหนักเป็นเบามือเดียวก็เอาอยู่